ช่วงคุยกับหมอวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าอ้วนลงพุงกันค่ะคุณผู้ชม ฟังคำว่าอ้วนแล้วก็ไม่มีใครอยากเข้าใกล้คำนี้นะคะ เรื่องนี้นายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครมาร่วมพูดคุยค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แค่พูดคำว่าอ้วนก็เจ็บแป๊บๆไม่อยากมีใครเข้าใกล้นะคะคุณหมอ
อืม ตอนนี้ต้องเขม่าอยู่เนี่ย
<laughs> ทำไมเราถึงต้องพูดเรื่องนี้อะอย่างนี้ก่อนคุณหมออ้วนลงพุง
<laughs> ต้องบอกว่าที่ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของโรคต่างๆครับ
ศูนย์รวมโรคได้ไหมคะ
นะตอนแรกเราก็คงมองว่าแค่มันดูไม่สวยงามหรือเปล่าเนาะ
<laughs> ถ้าผู้หญิงก็
นะแต่จริงๆแล้วเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับ ถ้าทิ้งไว้นานๆ
ค่ะ
ก่อให้เกิดโรคที่เราไม่อยากจะเป็นในอนาคตได้
ค่ะ
เช่นเบาหวาน ความดัน หรือโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจนะครับ พวกนี้มันจะมาด้วยเมื่อเริ่มต้นอ้วนลงพุงไปสักพัก มันก็จะเริ่มทำให้เห็นว่าภาวะ
ค่ะ
เรื่องของการเผาผลาญในร่างกายจะเปลี่ยนไป
ค่ะ
นะครับ เกิดการอุดตัน หลอดเลือดเริ่มอุดตันต่างๆเนี่ยแหละครับ
วันนี้คุณหมอเราโฟกัสคำว่าลงพุงด้วย
อือฮึใช่ครับ
ทำไม เราถึงต้องมาโฟกัสคำว่าลงพุงทั้งที่ภาวะอ้วนทั่วๆไปเราเคยคุยกันนะคุณหมอนะแต่วันนี้เราจะโฟกัสว่าอ้วนลงพุงคุณหมอจะพามาวัด
ครับ
รอบเอวหรือเปล่าวันนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยบางทีเราชั่งน้ำหนักเสร็จใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
เราก็คงไม่ได้เคยเอาไปนั่งเทียบว่าตอนนี้น้ำหนักเราเกินไม่เกิน คือเราบางทีเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ต้องแหมต้องเดี๋ยวต้องไปหารกับส่วนสูงยกกำลังสองอะไรบางทีมันยากไง
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าจะหาวิธีง่ายกว่านั้น
ค่ะ
ขอแค่สายวัด
สายวัด
น่าจะมีไหมที่บ้าน
มีนะคุณหมอทั่วๆไปค่ะ
น่าจะมีนะครับ สายวัดตลับอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เราก็เอามาวัดรอบสะดือ
รอบสะดือ
ผ่านสะดือแล้วกัน วัดผ่านสะดือ
แต่ก็คือรอบเอวอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอหรือว่ายังไง
นะครับ ใช่ครับ ตรงก็คือรอบสะดือแหละครับ
<laughs> รอบสะดือค่ะ
รอบสะดือนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีคนช่วย เพราะบางทีมองไม่เห็นเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ว่าตรงไหนคือรอบสะดือ
<laughs> ค่ะ
นะแล้วเวลาตอนพันรอบตัวต้องระวังอย่าให้สายมันบิด เพราะฉะนั้นถ้าสายบิดเดี๋ยวก็ค่าก็คลาดเคลื่อนนะ
ค่ะ
วัดรอบผ่านรอบสะดือเนี่ย ส่วนสูงคุณมีรู้ส่วนสูงตัวเองไหมครับ
รู้ค่ะคุณหมอ
นะ ยังเคยไปวัดส่วนสูงอยู่เนาะ
<laughs>
เอาส่วนสูงหาร2
หารสอง
เอาส่วนสูงหาครึ่งหนึ่งของส่วนสูงต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งของส่วนสูง
ก็คือ
รอบเอว
รอบเอวที่วัดได้ใช่ไหม
ไม่ แต่ถ้าเราบอกเราไม่มีสายวัด
ค่ะ
ก็ขอแค่ว่าลองดูซิว่าส่วนสูงเราเท่าไหร่หาร 2 นะครึ่งหนึ่งเนี่ย
หารสอง ค่ะ
รอบเอวเราไม่ควรเกินตรงนั้นแหละครับ
รอบเอวไม่ควรเกินค่าครึ่งหนึ่งที่เราหารสองจากส่วนสูง
ใช่ครับ ก็คือส่วนสูงหาร2เนี่ย
ค่ะ
<laughs> ก็คื
<laughs>
อ รอบเอว
ค่ะไม่ควรเกินไม่ควรเกิน
นะต้องเป็นค่าไม่ควรเกินไม่ควรเกินครับ
ค่ะสมมุติว่าตัวเลขมา100รอบเอวเราก็ไม่ควรเกิน 102แล้ว
เดี๋ยว 100นี่ก็เตี้ยไปนิดนึงนะเอาสัก150แล้วกัน
150อ่ะ
หาร2ก็คือ 75รอบเอวไม่ควรเกิน75นะ
หาร 2อ่ะ 75 เซน
เซนถูกต้องครับ
โอเค
ของผมเนี่ยสูง172เซนนะครับครึ่งหนึ่งของส่วนสูงก็คือ86
ค่ะ อืม
เซนเพราะฉะนั้นรอบเอวเวลาวัดมาไม่ควรเกิน86นะอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งปัจจุบันอาจจะเกินอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าตัวเองเกินอยู่ต้องทำไงครับ
ค่ะ อืม นั่นสิคะคุณหมอต้องปรับใช่ไหม
โอ้ต้องปรับยังไงอะขมแมวได้ไหมหรือจะไปทำอะไรห้ามแต่ผ่าตัดไม่แนะนำนะครับไปลดสัดส่วนตอนนี้เห็นมีเยอะพอสมควรนะ
<laughs> อืม ใช่ใช่ค่ะคุณหมอ
ไปใช้เครื่องอะไรต่างๆพยายามลดรอบเอวแต่มันอาจจะไม่ถาวรนะถ้าเราไม่ลดตั้งแต่
อืม ที่ปากเราก่อน
พฤติกรรมการกินของเรา
<chuckles> การทานอาหารการดื่มเครื่องดื่มหรือแม้กระทั่งการพักผ่อนการออกกำลังโอ้มันเกี่ยวหมดเลยนะคุณหมอ
ครับ เกี่ยวหมดเลยครับก็คือถ้าเรารับประทานเยอะใช่ไหมรับประทานเยอะ
<chuckles> ค่ะ
แต่เรานั่งอยู่กับที่อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เข้าไปสะสมสิครับใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าการที่เราทานเข้าไปทุกอย่างทุกอย่างคือพลังงานถูกไหมครับ
อืม
แต่เราต้องใช้พลังงานแต่เราเกิดนั่งเฉยๆทั้งวันก็ไม่ได้เรียกว่าใช้พลังงานมันก็สะสมในร่างกาย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นคนที่ค่อนข้างต้องใช้แรงงานเยอะ
อืมอาชีพที่ต้องแบบ
นะครับ เดินเยอะทำนู่นทำนี่ อันนี้ทานเยอะได้
ค่ะ
นะครับเพราะเราต้องเผาผลาญมันเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นจริงๆ
อืม
บางทีมันจะมีตัวเลขบอกนะว่าผู้ชาย
ค่ะ
ต้องได้ กินอาหารอะไรให้ได้สัก 2,000 แคลอรี่
อืมค่ะจะเป็นสัดส่วนค่ะ
นะครับ 2,000แคลอรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอยากลดน้ำหนักต้องน้อยกว่านั้น
ค่ะ
นะครับแล้วต้องอาจจะกินแค่ 1,500 หรือ 1,200 อย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะครับคือกินน้อยจะได้เผาผลาญเยอะกว่ากิน
เหมือนนับแคลอย่างเงี้ยคุณหมอที่ภาษาที่เขาบอกว่านับแคลกันว่าเรากินเข้าไปเท่าไหร่เผาผลาญไปเท่าไหร่บางคนก็แบบมีการจดตารางเลยนะคะเออ
ใช่ครับ ใช่ จดใช่ไหมครับใช่ครับเดี๋ยวซึ่งจริงๆเนี่ยมันอาจจะดูยากนิดนึงแต่ผมว่าถ้าเป็นผมผมอาจจะ
ค่ะ
ไม่ได้อยากนับเท่าไหร่นะแต่ผมจะใช้วิธีชั่งน้ำหนักทุกวัน
อืม ชั่งน้ำหนัก
ทุกวันนี้ผมก็จะมีตาชั่งอยู่ไว้ที่ห้องนอน ผมก็จะชั่งเลยเวลาเดียวกันนะสมมติจะตอนเช้าตื่นมาหรือตอนเย็นหลังกินข้าวผมก็จะชั่งแล้วผมก็จะดูว่าเอาเมื่อวานมันเท่านี้
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้มันขึ้นหรือลด ถ้ามันขึ้นหรือลดผมก็จะวันรุ่งขึ้นผมจะรู้แล้วผมต้องทำตัวยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
คุณหมอคะในพุงที่คุณหมอว่าอ้วนลงพุงเนี่ย
อือฮึ
ในนั้นมันมีทั้งเรื่องของไขมันทั้งเรื่องของ
ใช่ครับไขมันใต้ผิวหนังใช่ครับ
อะไรอีกคะในนั้น
จริงๆคำว่าอ้วนลงพุงเนี่ยก็คือมันอยู่นอกท้องแล้วนะถูกไหมแต่จริงๆแล้วในท้องมันก็มีนะในอวัยวะภายในก็คือไขมันไปสะสมอยู่ในภายในด้วยนะครับ
<chuckles> อาค่ะ อ๋อค่ะ
ไม่ใช่แค่ใต้ผิวหนังนะ
เออ
เข้าไปในตัวเราก็มีนะครับ
ค่ะ
นะมันจะไปอยู่ที่ตับก็ได้ไปอยู่ที่เนื้อเยื่อต่างๆในร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความเสี่ยงนะงั้นถ้าเกิดเราได้ดูเทปนี้แล้ว
อืม
ถ้าเราวัดรอบเอวแล้ว
ค่ะ
ถ้ามันเกินกว่าค่าที่กำหนดแล้วเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างเร่งด่วน
อืม
แล้วเราจะไม่ต้องกินยาในอนาคต
ค่ะ
ถ้าเราไม่อยากจะกลายเป็นเบาหวานเป็นโรคหลอดเลือดในอนาคตก็พยายามทำให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเอาไว้นะครับ
อืม ค่ะสุดท้ายให้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะคำว่าอ้วนลงพุง เลี่ยงได้งดได้ปรับได้สุขภาพดีได้แน่นอน
ได้ครับ ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามองไปก็เห็นจับไปก็เจอนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่สายวัดมาเลยนะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้ขอแค่ว่าได้รู้ตัวเองก่อนว่าเกินหรือยัง
อืม
ถ้าเราเกินแล้วไปลองดูซิว่าเราจะลดอะไรได้สักอย่างหนึ่งให้รางวัลกับตัวเองหน่อย
ค่ะ
ให้รางวัลคืองดอะไรได้สักอย่างหนึ่งได้ไหมนะ
อืม
เช่นจะงดเครื่องดื่มที่มันมีความหวาน
ค่ะ
หรือต่อไปนี้เวลาจะสั่งอะไรขอสั่งหวานน้อย
อืม
นะหวานน้อยความหมายก็คือน้ำตาลจะไม่เกิน2ช้อนชา
วิปครีมเนี่ยงดไปก่อน
งดไปก่อนนะเวลาสั่งอะไรบอกสั่งหวานน้อยหวานน้อยไปก่อนนะครับ
<laughs> อืม
อันนี้ช่วยได้แล้วลดข้าวลดแป้งลงแล้วก็หมั่นออกกำลังกายหมั่นใช้กำลังใช้พละกำลังมากขึ้นกว่าที่จะนั่งอยู่เฉยๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็หวังว่า เมื่อรู้ตัวเองเราก็จะทำให้สุขภาพหรือ พุงเราเนี่ยมันจะได้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับก็ลดความเสี่ยงในอนาคตนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่คุณหมอบอกว่าให้รางวัลตัวเองก็คือให้สุขภาพตัวเองดีนี่ถือว่าเป็นการให้รางวัลตัวเองที่สำคัญมากๆเลยวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ ครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม